กับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงเบิดสู่ผู้สู่คนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บุญมาบ้านเฮาเด้อเนาะ อ่ะมาพ้อกันตอนนี้ก็พูดแหละ สิไป เบิ่งทางเฮือนบ่าวพัดก่อน ทางสร้างเพิ่นมีสองคนอยู่พู เดี๋ยวก็สิไปเบิ่งนำกันอ๋อเตอ ตะเวนแย่ตานี่จักหน่อย เดี๋ยวสิกลับกล้องไปทางนั้นบัดนี้โอ้โธ่ โอ้สองคนคือเก่งแท้อันนี้ เก่งแท้สองคนนี่ แบบเมาสองคนเลยอันนี้ ป้าเตอ ขึ้นคือขึ้นคางเลย เอา เฮ้อเตอ
สบายดี
สบายดีสบายดีบ่สบายดีบ่ได้ดอกมันแดดเนาะ <laughs> โอ้
มันแดดนี่แหละมันก็บ่สบายปานใด
เด้ยมันแดดเนาะ ใส่เสาดั้งนะเพิ่นเอิ้นเนาะ โอ้โห เนี่ยสองคนเนาะเพื่อขึ้นเพื่อลงผู้หนึ่งดุม ผู้หนึ่งอยู่เทิง โอ้ นี่ก็ตัด เอาขาครับ เนี่ยละเอาน้ำกินไว้พี่บัดนี้ ข้านเที่ยวไปกินได้เนาะเที่ยวขึ้นเที่ยวลง สองคนเฮ็ด อยู่ทางนี้ พุ่นสามอยู่พี่สอง
ขึ้นแล้วก็ได้ หลับ ขึ้นมันบ่ถึง อย่างนี้มันบ่ถึง
อืม
เจ้าบ่ตั้งเอา
ระวังระวังบ่ถึงแฮะบัดนี้
เจ้าตั้งเจ้าก็ขึ้นมาทางนี้นี่บ่ได้กลัว
ระวัง เฮ็ดเอ้าโอ้ย <laughs> โอ้
มันก็นักของมัน
<laughs> โอ้หนักแล้วไม้เนาะ
เด้อมาปลาได้
อืม แม่นว่าสิเบาๆไม้มีแต่บักใหญ่ ระวังเด้อ
แมทก็บ่ได้ขึ้นมาบ่อยู่รุมบ่แมทนะ ไม่ค่อยนะ77บามันเด้อ
ตัวนี้ลูกบ่
เออ
เสือแขนยาวเพิ่นให้ลาวหัวนุ่ง <laughs> บอกว่า มาค้อนผัดบ่นุ่งพู้ไปให้หัวผู้นุ่งโอ้ยเนาะ
77เทปบ่
เออ
มันต้องเหลื่อมเข้ากันเนี่ย
<laughs> แดดจนค่ำแดดจนมืดเนาะ บัดว่าแดดอ่อนเนี่ยพันแม่นตะเว้นตกดินซะ
แล้วเราก็จ่อทางนะ
แล้ว
ไว้เนาะ
3 ชั่วโมง ยอมรับอยู่ว่าไว เพิ่นไปเจาะ9:30เที่ยงครึ่งแล้ว
เร็วขนาด
เร็ว เสียมนี่เขาได้แบบว่าซักลงนี่ดูอูดขึ้นเลย
เจาะอยู่ใช่น่ะ
อยู่นี่แหละอยู่ติดบ้านน้องทงนี่ บ้านใส่บุญนี่ จักว่าเจ้าหมู่บ้านใส่บุญ
จักแล้วเพิ่นบ่ทันไป
โอ้ท่านได้ไปเทื่อบ่อ๋อ แถวบ้านธาตุนี่แหละ ใกล้ๆกับธาตุหัง
ทีมงานมันธาตุนี่บ่จอนะ
ก็แม่นบ่าวอันนี้เด้บ่าวโก้
จักพันเขาจอนะ
คันเงินบาทนะเอา9,000อันนี้เอาเงินกีบให้เลยเพิ่นไล่5,940,000เพิ่นไล่660,000เด้
ยังบ่ทันได้ติ
บ่
โอ้มีแต่จอ
คันใช้ได้นะ12,000เพิ่น
โอ้
12,500หรือว่า11,000ต่อเอา11,500หักคักได้แบบเรารับประกันเด้ปีหนึ่งบ่มีน้ำได้เจาะให้ไหมเราอะ มันหักมัน
คักแล้วแบบนะ
ฮะ
คักแล้วแบบ
มันหักมันเพแหละไปซ่อมให้
อันที่
ถ้าว่ามันบ่แห้งมันบ่ออก โยมมันเบิดสิเลยสิเจาะให้ไหมเราอะ
มันคู่มือนี่เขาจะแข่งกัน
แล้วว่าเราเฮ็ดมาแต่ใดได้แล้ววะ แถววันธาตุนี่เขาฮู้แล้วเบิด
พวกใดแหละบ้านใด
บ้านธาตุนี่เด้เฮือนเราทางออกนี่เด้เบาโก้นี่
มาเจาะจุ่มนี่บ่แม่นบ่จ้ะ เจาะจุ่มนี่บ่แม่นบ่พวก
อันนี้เบาน้อยแล้วก็ของน้องเมย์ตะวิดกับเบาน้อยแหละมัน ค่าก้อนหินใหญ่แล้วเราเอาลงบ่ได้ก็เลยให้เรามาเจาะให้ของน้องเมย์ของเบาโก้ ที่แรกกับเบาน้อย ว้าตะ โอ้ยโอ้ย
คนกลางแล้วก่อน
มันนี่บ่มีเมฆเลยมันนี่เนาะ แต่เก่ามีลมห้วยห้วยอยู่ได้แต่เก่านะ ยังหลายว่าหัวอยู่พุ่นยังหลายติ
ลายเติบ
แล้วเบิดบ่เทเสา
ยัง ประมาณ10ต้นนี่แหละ
เออนะเก่งเก่ง
ก็ไปหลายแล้ว ยังแถวหนทาง
เอาแบบว่าเฮาเอาขึ้นน้ำก่อน้ำ สาบน้ำบ่
บ่มันได้ก่อสิ ก่อกับเต็งหัวมัน
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ก่อเต็งหัวมันพอ
ให้เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนเฮาก็ได้ แดดแดดแดด โอ้ทางเฮือนว่าพัดก็ขึ้นโค้งแล้ว โอ้ขึ้นคือข้อสอง กำลังเอาดั้งขึ้นเนาะ จังใดก็ดีใจนะทางว่าพัดเพิ่นขอบคุณขอบคุณไปเบ้อสุขุสุคนเนาะ คลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้แหละพอกันในคลิปหน้าขอบคุณขอบคุณเบิดสุขุสุคนที่เบิ่งคลิปและบ่ข้ามโฆษณา สำหรับคลิปนี้ก็อำลาพาจากไปแล้วฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อพอกันในคลิปหน้าเนาะขอกล่าวคำว่าสำบายดี